ไอ้เหี้ยวางสแม็กดาวแม่งเลยไอ้เหี้ยคนเดียวเลยสัตว์คนอื่น
คอมโบเข้า
อ้าวไอ้
ไม่วาง
กระโปรง
สัสงั้นก็ไหวดิ เดี๋ยวโชว์การอินแบบขั้นเทพนะ
โอ้คอมโบกระจอกหาย
ขั้นเทพ ของจริงอันเนี้ย ขั้นเทพแบบไม่มีใครเทียบได้
สามห้าไหวป่ะไหวดิต้องไหวอะสามห้า มึงไม่แทงสองตัวกูยืนยิงฟรี
ไอ้เหี้ยมันคนเดียวนี่คือกูชุดเดียวอยู่เลยนะไอ้สัตว์ <laughs> เนี่ยทุกคนเลยจริง
Our
คนละชุดเนี่ย
นะ
building's pulling aggro,
มันอยู่
อืม
พูดมากจริงไม่ดู
เอาเอาป้อมมา
ดันกลางนี่ดันกลางเลยแล้วดันกลางเลยแล้ว
แหมทำตัวยังแม่ง
โอ้โห ไมลัด
จะได้เล่นตามมัน
ไอ้นี่เลยอะเอาดอนไอ้สัตว์ กูนึกว่าเอาดอนไอ้เหี้ยพูดมา
โอ้ยโดนเป๊ก
ช้างลุยช้างลุย รอมัน
มา มาเดี๋ยวคอยอันตีหลังฮะ
โอ้ยมึงจะฆ่ามึงไม่ฆ่าเนาะ
คอยเปิดสิ
เจ็บดิอ่ะเอาหวานทิ้งอ่ะ เออ
โอ้ โอ้ย
หายไปไหนวะ
มันเล่นไปเลยก็แพ้นะ
<laughs> อาติไปไหนวะ
Gangbuster took out the Legion's barracks.
เนี่ยเป็นไงครับโชว์การอินแบบขั้นเทพ no match ป่ะ
Gangbuster took out the Legion's barracks.
ดู damage ไอ้สัตว์ สามร้อยเว้ย
สัตว์แม่งโดน
สามร้อยจ้าพี่น้อง สี่ร้อยว่ะไอ้สัตว์มึงตายเหอะ
Gangbuster took out the Legion's barracks.
โอ้ยโดนกูไปสัตว์สอง
มันไม่ตามมาดอน
กูมันเลย กูนี่มันเลย ฟินเนเล่
อุ้ยดู damage ก็ดู damage ดอนกูว่า
น่ะกูมัน กูมัน
โอ้ย
มันแล้ว
ทำสนามบาสก่อน
Bummer.
เฮ้ยอะไรนะโอ้จบเลย
ควยอ่อน
The Legion got hemoed.
โอ้โหมียายวะ โหบิงกันหมดเลยวะ ในนิทาน ปีกุหลาบโรยไปรางวัล
ฆ่า